สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ MG EP นะครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้านะฮะ และเข้ามาเพิ่มฝาท้ายไฟฟ้าที่ร้าน JSPRO นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง คันนี้ยังติดเป็นฟิล์มกันรอยเบ้ามือด้วยนี่นะครับ นี่ ตัดด้วยซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตรงรุ่นนะครับ ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ ก็คันนี้นะก็จะมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะเวลาเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะ จะมีไฟสีส้มติดที่สวิตช์นะครับ เราสามารถสั่งได้ทั้งปิดและเปิดเดี๋ยวผมสั่งเปิดให้ดูครับผม ตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ กดปิดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา test ระบบกันหนีบให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดปิดลงไปครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นระบบกรอนดูดนะครับ เวลาปิดก็จะนิ่มแล้วก็เงียบมากๆนะครับ ทีนี้นะฮะเราสามารถสั่งเปิดได้นะครับ จากปุ่มเปิดเดิมของรถนะเพียงกดเข้าไปไม่ต้องดึงหรือกระชากนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ และรีโมทเดิมนะครับ สามารถสั่งการได้นะครับ รูปเปิดฝาท้ายนะครับ กดแช่นะครับ ตัวฝาท้ายฟ้าจะปิดลงไป สั่งได้ทั้งปิดและเปิดจากรีโมทนะครับ เปิดปิดหน้าคนขับ เปิดปิดที่ฝาท้ายมีระบบกันหนีบนะฮะ แล้วก็เปิดปิดที่รีโมท แล้วก็จะมีในส่วนของระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกัน เดี๋ยวเราเตะเปิดให้ดูครับ นี่นะเราเตะเปิดไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจบคลิปนะครับด้วยการเตะปิดอีกหนึ่งครั้งครับ ก็หากใครนะครับที่ใช้รถ MG EP นะครับ หรือว่าจะเป็น MG ZS ก็ได้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ เรารับทำฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ